คลิปนี้พาพี่ๆมาชมวิธีการถอดและใส่นวมของเจ้าตัว New BELL Bullitt จี ที นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ซื้อเจ้าตัวหมวกกันน็อก Bell Bullitt จี ที ไปแล้ว หรือว่าที่กำลังจะเลือกซื้อนะครับดูวิธีการถอดและใส่นวมคลิปนี้ได้เลยนะครับตัวนวมแก้มเขาจะมีอยู่ด้วยกันสองชิ้นนะครับแล้วก็จะมีชิ้นหนึ่งคือนวมบริเวณด้านบนศีรษะนะครับวิธีการถอดก็ง่ายๆนะแต่ละนวมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหมุดกระดุมที่สามารถจะแกะออกได้นะครับนวมตรงด้านบนจะมีเป็นแผ่นเขี้ยวล็อกสามจุดบริเวณตรงด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีอีกสองจุดตรงบริเวณตรงท้ายทอยนะครับพี่ๆก็สามารถถอดแกะมาซักทำความสะอาดได้เลยง่ายๆนะครับตัวนวมรุ่นนี้ออกแบบมาให้นุ่มกระชับกับใบหน้าด้วยนะสำหรับตัวของหมวกกันน็อกรุ่น New BELL Bullitt จี ที นะครับวันนี้ผมหยิบมาเป็นตัวของคาร์บอนด้วยนะราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทมีตัวของชิวหน้าสี ดาร์กสโมก แถมแล้วก็กระเป๋าหนังสุดเท่แถมให้พี่ๆด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถกดดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะครับ